ธัมมาวุโธวาท หลวงปู่สาครธัมมาวุโธ วัดเวฬุวัน ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี แสดงธรรมเมื่อวันที่ 5 มีนาคม 2568 พระพากุลเถระ เอตทัคคมหาสาวก ผู้มีอาพาธน้อย การบวช มันมีธรรมเนียมประเพณีปฏิบัติมาทั้งหมด ในการเจ็บไข้ได้ป่วยก็เหมือนกัน มีธรรมเนียม มีประเพณีปฏิบัติ แต่พระสมัยใหม่เป็นพระธุรกิจ ลืม ส่วนที่เป็นธรรมเป็นวินัยในครั้งก่อนทั้งหมด ลืมหมด กับการดูแลการอุปถากการเจ็บไข้ได้ป่วย
ตอนนี้เริ่มปูกระดาน เริ่มติดตั้งโถส้วมทำอะไรต่ออะไร กะว่าจะทำให้เสร็จก่อน วันงานวันที่19สงกรานต์ให้คนเข้าไปนอนได้ ไฟฟ้าก็ เริ่มเดินสาย จากไอ้แผงโซลาร์เซลล์ลงมา ไฟฟ้าเนี่ยมันจะตกอยู่ที่4 ล้าน 5 ล้านนู่นมั้ง ทั้งชุดทั้งแอร์ทั้งอะไรต่ออะไร แอร์ก็10 กว่าตัว แอร์ไม่รู้เท่าไหร่ ได้ช้างทั้งตัวเสียดายเกลือ ได้ช้างทั้งตัวไปเสียดายเกลือ ดูที่กว่าจะไปงัดเอามติคณะรัฐมนตรีออกมาได้ มันง่ายด้วยเหรอ กว่าจะไปงัดเอามติมหาเถรสมาคมออกมาได้ มันง่ายด้วยเหรอ เคยมีมาก่อนไหม ตั้งแต่รัตนโกสินทร์ต้นมา หรือตั้งแต่สมัยพระเจ้ากรุงธนมา200 กว่าปีที่ผ่านมา400 ปีที่ผ่านมา เคยมี มติ คณะรัฐมนตรีออกมา ที่จะดูแลสุขภาพพระเณร จะทำแบบเดียวกันกับไอ้ คนพิการใช้บัตรคนพิการบัตรเดียว ไปรักษาได้ทุกโรงพยาบาล อันนี้มันมีตัวอย่างอยู่แล้วที่คุยกัน ก็พอๆกับได้ช้างทั้งตัวเราไปเสียดายเกลือ ส่วนคนที่จะทำบุญร่วมทำบุญร่วมอะไรก็ แล้วแต่ เพราะว่า เราก็ทำเท่าที่เราทำได้ เมื่อมันหมดก็คือหมดเราก็หยุดโครงการของเรา โครงการของเราไม่ได้ขึ้นต่อใคร ถ้ามันหมดก็คือมันหมด แค่นั้นเอง การทำงาน เราสนอง พระเดชพระคุณ พระพุทธเจ้า แต่จริงๆ พระพุทธเจ้าเคยประทานไว้ ว่า พวกท่านทั้งหลาย ไม่มีพ่อไม่มีแม่ ออกบวชคือสละบ้านมาแล้ว ไม่มีญาติโกโหติกาอะไร ขาดจากสมมุติมาทั้งหมด ไม่มีใครที่จะมาดูแลพวกท่านเองนอกจากพวกท่านนั้น จะเป็นผู้ดูแลกันเอง มันมีมาดั้งเดิม พระป่วย ใน อุปชาเดียวกันบวชในอุปชาเดียวกัน หรือบวชในกรรมวาจาจารย์เดียวกัน หรือเคยจำพรรษาอยู่ร่วมสำนักเดียวกัน อาจารย์เดียวกัน เมื่อถึงเวลาเก็บไข้ได้ป่วยมารู้ข่าว แล้วก็เข้าไปเยี่ยมเยียนว่า มีพระ ที่อุปถากไหม ถ้าไม่มีพระอุปถากเราก็ต้องจัดหาพระอุปถากมา หรือเราเข้าไปอุปถากเอง เราก็ต้องเป็นคนจัดหาพระอุปถากมาอุปถาก พระป่วย ที่เรียกว่าพระพยาบาลภิกษุไข้ มันมีชื่อของมันอยู่ ภิกษุไข้ พระพยาบาลภิกษุไข้ หมอ ที่จะมารักษาไข้ เขาจะมีคุณธรรมของเขาแต่ละอย่างแต่ละคน เรื่องการรักษาพยาบาลเรื่องอะไรต่ออะไรต่างๆ มันก็ต้องรักษาพยาบาลตามแนวทางของ สมัยใหม่ เขามีวิธีการรักษาตามแนวทางสมัยใหม่เราก็ต้องรักษาตามสมัยใหม่ ก็เหมือนกันกับเราเอาพระเข้าไปผ่ากระเพาะ พอมาท้องภูมิแล้วมันนั่งอาเจียนอย่างเดียว เราก็เลยบอกว่าไปกรุงเทพ เดี๋ยวเราตามไปกรุงเทพ เราก็ตามไปกรุงเทพไปศรีราช ทั้งหมอศรีราชเขาถามมาว่าไม่รู้อะไรอยู่ในเต็มกระเพาะ ผมอยากรู้ก็ไม่ยากเลยพาดู พาดูว่าเป็นมะเร็ง ก็มะเร็งก็มะเร็ง เราก็ตัดทิ้งไปอันไหนที่มันไม่ดี เอาส่วนที่มันดีไว้ ตัดกระเพาะทิ้งไป 70% เหลืออยู่ 30% กระเพาะ ไม่รู้กระเพาะมันใหญ่เล็กแค่ไหนนะ เปลี่ยนทางเข้าออกใหม่ ก็ไม่ตายทุกวันนี้ ยังอยู่ เพราะว่าเป็นมะเร็งแล้ว เป็นเนื้อร้ายแล้วที่มันงอกขึ้นมาในกระเพาะ มันเต็มกระเพาะ นั่นเราก็รักษาได้มา ทุกวันนี้ก็ไม่มีเชื้อมะเร็งแล้ว ตั้งแต่ปี57มา นี่68นี่มัน11ปีแล้วนี่ เนี่ยผ่าวันที่17กรกฎาคม 17กุมภาพันธ์ ปี56ปี57 17กุมภาพันธ์57เราผ่า พอมิถุนาเขาก็เลยมาพูดเมษาเขาก็เริ่มพูด พอออกจากโรงพยาบาลมาพักอยู่ที่มณีการ เมษาพฤษภาก็มาเริ่มพูดว่าโอ้ ท่านอาจารย์อนุเคราะห์พวกผมน้อย ถ้าท่านอาจารย์ไม่อนุเคราะห์นี่ผมตายอย่างเดียว ถ้าอาจารย์ไม่สั่งลงมาเข้าโรงพยาบาลนี่ผมก็ตายอย่างเดียวไม่รู้จะไปทางไหน ค่าใช้จ่ายค่าอะไรต่ออะไร ก็ไม่รู้จะทำยังไง เพราะท่านอาจารย์เป็นคนเอามาเข้าโรงพยาบาล แล้วก็ผ่าตัดแล้วก็หายแล้วฟื้นขึ้นมา ฉันอาหารได้ เดือนพฤษภามิถุนา เราก็เลยคุยว่าทอดพระป่ากัน ก็เลยทอดพระป่ากันได้มา ล้านกว่าบาทหรือไม่เกิน3 ล้าน แต่ตัวเลขล้านกว่า แต่ไม่เกิน3 ล้าน เราก็เลยให้ทางโรงพยาบาลพวกหมอพวกพยาบาลมาเอาไป บริหารจัดการกันเองมาจนถึงทุกวันนี้ ที่ยังรักษากันอยู่ เรามีโครงการที่รักษาพระเณรที่เข้า โรงพยาบาลที่ไปเอายา ทั้งไปเอายาทั้ง ไป ตรวจใหม่ เดือนหนึ่งประมาณ 40 ถึง 50 องค์ ค่าใช้จ่ายเดือนหนึ่งก็ตกอยู่ที่ 500,000 ถึง 800,000 ถ้ามีโรคหนักๆก็ 7-8 แสน แต่ธรรมดาก็จะอยู่ที่ 500,000 400,000 400,000 นี่มีน้อย มีแต่ 500,000 ขึ้นเท่าที่สำรวจเขา สำรวจมาเขาสรุปมาให้ดู เราก็รักษากันมาตลอดมา มันก็เป็นธรรมดาการเจ็บไข้ได้ป่วย มีองค์เดียว ในศาสนานี้ไม่รู้จักคำว่าป่วย คือพระพากุละ หลังจากท่านเป็นฤาษี เป็นหัวหน้าฤาษีอยู่ในป่าหิมวัน พระพุทธเจ้าปักกุศะพระพุทธเจ้า ปทุมุต มา จำพรรษาอยู่กับท่าน บำเพ็ญเพียรอยู่กับท่าน ในขณะที่ท่านเป็นฤาษีอยู่ มีบริวารอยู่500 องค์ ฤาษีในสมัยนั้นเหาะเหินเดินฟ้าได้นะ ไปบิณฑบาตป่าหิมวันได้ไปบิณฑบาตในเทวโลกได้ ไม่ ต้องการจะมาบิณฑบาตในมนุษย์ก็ได้หรือจะไปในเทวโลกก็ได้ ไปบิณฑบาตในป่าหิมวันก็ได้ฤาษีในสมัยนั้น พระเจ้าเป็น ตาอักเสบ ก็เลยมาพักรักษาอยู่กับท่าน จำพรรษาอยู่ ในป่าหิมวันกับท่าน ท่านพิจารณาแล้วว่ายา ที่จะเอามาหยอดตานี่ น้ำที่จะเอามาหยอดตานี่ ผสมกับยา จะต้องไปเอาน้ำมาจาก สระบกกรณีในเทวโลกที่ว่าเป็นน้ำทิพย์ ในเทวโลก มีพญาครุฑกับพญานาคเป็นเจ้าของในสระบกกรณีอันนี้ เขาเรียกสระอโนดาตหรือสระอะไร พญาครุฑ ไปถึงเจรจากับพญาครุฑพญาครุฑไม่ยอม ไม่เอาบุญด้วยกับท่าน ให้ท่านทำฤทธิ์เลย พระพากุละท่านพิจารณาว่าเอ๊ะจะทำยังไงกับพญาครุฑองค์นี้ ตนนี้ ถ้าเราจะทำเตโชกสิณ เดี๋ยวมันก็จะตาย ไฟจะไหม้มัน ถ้าอย่างนั้นทำให้น้ำเดือด ท่านทำให้น้ำใน สระอโนดาตนั้นเดือด น้ำเดือดขึ้นเดือดขึ้นพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นพุ่งขึ้น กระจายไปทั่วบริเวณ พญาครุฑเลยยอมจำนน ยอมจำนนก็เลยตักน้ำมาให้ เอามาผสมกับยา แล้วก็สำหรับหยอดตา พระพุทธเจ้า พระ สาวก 80,000 องค์ ฤาษี ที่เป็นดาบสอยู่ที่นี่500 องค์ ลองมาคิดดูแล้วนี่ ในระยะ3 เดือน ถ้าให้อาตมาคิดนะ ฤาษีตั้ง500 ตนนี่ไม่มีเวลานอนหรอก ดูซิว่าจะต้องหุงหาอาหาร ถวายพระสงฆ์ 80,000 องค์ แล้วจะต้องไปเอาผลหมากรากไม้มาจากป่าหิมวัน ไหนจะต้องไปบิณฑบาต ใน เทวโลกหรือในมนุษยโลก เอามาถวายพระพุทธเจ้ากับพระสงฆ์สาวกตั้ง 80,000 องค์ ไหนจะต้องหุงข้าว ไปเอาข้าวสาลีในสระบกกรณีในป่าหิมวันมาหุง ดูที่ว่า ถ้าให้อาตมาคิดเนี่ยอาตมาว่าไม่มีเวลาจะนอน ฤาษีดาบสทั้ง500 องค์นี่ไม่มีเวลานอน มันจะต้องวิ่งทำเหาะเอา เดินทางไปเอายาไปเอาอะไร แล้วพระสงฆ์สาวกจะต้องซักผ้าไตรจีวรต้องอะไรตัวอะไร ผ้าขาดผ้า ผุอะไรก็ต้องดูแล บริขารของพระเถระ นน คิดง่ายๆว่าไม่มีเวลานอน พระพากุละ ท่านรักษาพระสงฆ์ตนองค์สุดท้าย เมื่อพระเจ้าปรินิพพานไปแล้ว ท่านก็อยู่ต่อ รักษาพระสงฆ์ไปจนถึงองค์สุดท้าย พอหมดพระสงฆ์องค์สุดท้ายแล้วท่านก็ถึงแก่กรรม แล้วไปอยู่ในเทวโลก 45 กับ ท่องอยู่ในเทวโลกอย่างเดียวไม่ลงมาเกิดในมนุษย์เลย เพิ่งลงมาเกิดนี่ในเมืองโกสัมพี ในสมัยพระเจ้าของเรา มาเกิดในเมืองโกสัมพีเสร็จ แล้วโดยธรรมดาเศรษฐีเขาก็จะเอาลูกไปอาบน้ำแม่น้ำ ปลาใหญ่หุบไป ไปนอนอยู่ในท้องปลา ปลามันหุบ เด็กเข้าไป เหมือนกับไฟอยู่ในท้องของมันมันก็วิ่ง กระเสือกกระสนไป ตามน้ำล่องลงมาจนถึงเมือง สาวัตถี ไปถูกอวนนายพรานจับได้ในเมืองสาวัตถี เขามาชำแหละดูอ้าวไปเห็น เด็กอยู่ในท้องปลา พออุ้มออกมาจากท้องปลาแล้วก็ลืนตาขึ้นมา อ้าวยัง ไม่ตาย ก็เลี้ยงดูจนพอ รู้สึกว่าเด็กแข็งแรง แล้วก็เลยเอาไปหาพระเจ้าปเสนทิโกศล ประกาศหา พ่อแม่อยู่ที่ไหน คนเมืองโกสัมพีเขาก็เลยมา จะมาแย่งเอาเด็ก แต่ต้องไปฟ้องที่พระเจ้าปเสนทิโกศล พระเจ้าปเสนทิโกศลตัดสินให้คนละ6 เดือน 6 เดือนแรกนี้ให้อยู่กับเมือง สาวัตถีก่อน แล้ว6 เดือนที่สองถึงขึ้นไปอยู่โกสัมพี แล้วพอครบ6 เดือนแล้วก็ให้เอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยน แล้วก็อุ้มเด็กขึ้นไป แล้วพอ6 เดือน ทางสาวัตถีก็เอาเสื้อผ้าไปเปลี่ยน แล้วกลับมา ภายหลังโตขึ้นมาก็สร้าง ปราสาทให้ ทางเมืองโกสัมพีก็สร้างปราสาทให้ มีบริวาร500อยู่ถึงอายุ80 ปี แล้วก็ไปฟังธรรมพระเจ้า มีความเลื่อมใสศรัทธาก็ขอออกบวช พอขอออกบวชแล้วก็ อยู่เป็น ปุถุชนคนหนาปัญญาหยาบอยู่แค่6 ราตรี พอราตรีที่7ก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ พอได้เป็นพระอรหันต์แล้วออกบิณฑบาต มีบริวาร500บริวารลงวิหารหมด ทางนู้นก็เต็มบาตรพอดีแล้วกลับมาฉัน บิณฑบาตแค่ว่า พระองค์สุดท้าย ลงวิหารลงที่พักแค่นั้น ท่านยังไม่ทันได้เข้าไปบิณฑบาตในบ้านในเมืองที่ไหน มันเต็มบาตรก่อน แล้วกลับมาฉัน ท่านอยู่ในบรรพชิต อีก80 ปี ถึงมรณภาพ ในการบิณฑบาตของท่านก็พวกเทวบุตรเทวดาอินทร์พรหมยมยักษ์มาจากเมืองโกฏจักรวาล มาใส่บาตร เพราะท่านลำบากในการที่ถวาย การอุปถากพระพุทธเจ้ากับพระสงฆ์สาวก 80,000 องค์นั้น ตั้งแต่ครั้งนั้นเป็นอานิสงส์ของท่านมาจนถึง คราวนี้ท่านไม่ได้ไปบิณฑบาตในบ้านในเมือง พอ รับบาตรหมด องค์สุดท้ายลงวิหาร ทางนู้นก็เต็มบาตร แล้วก็กลับมา แล้วก็ไปบิณฑบาตมาได้บาตรได้เต็มบาตรมาทุกองค์ ตอนจะปรินิพพาน ท่านทำสถูปไว้ ให้พระเณรได้เป็นภาระ พอหลังจากลงอุโบสถเสร็จ ท่านประกาศว่าวันนี้ท่านจะปรินิพพาน เพราะอายุครบ160 ปี ไม่ต้องเป็นภาระอะไรอย่างอื่นกับเรา ให้เอาผ้าปูนั่ง ห่อกระดูกเรานี่ไปใส่สถูปให้เราด้วย เราจะปรินิพพานในถ้ำกลางสงฆ์ ปรินิพพานในท่านั่ง ปรินิพพานในถ้ำกลางสงฆ์ พอท่านหมดลมหายใจแล้วก็ นั่งอยู่ก็ไฟไหม้ลงมาตั้งแต่ผม ไหม้ลงมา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 ถึงจีวร ไหม้ศีรษะหมด กระดูกก็ร่วงลง ไหม้จีวรลงมาเรื่อยๆ หมด เหลือแต่ผ้าปูนั่ง กระดูกกองอยู่ที่ผ้าปูนั่ง กระดูกพระ พากุละเหมือนกันกับดอก มะลิตูม กระดูกพระพากุละมีคำอธิบายไว้ว่าเหมือนกับดอกมะลิตูม แล้วก็เอาผ้าปูนั่งห่อแล้วก็เอาไปใส่สถูปที่ท่านสร้างไว้ก่อน นั่นคือ หน้าที่ พลเมืองศีลธรรม ของพระในครั้งก่อนๆเขาดูแลกันเขาอุปถากกัน ดูซิว่าเป็นลือเป็นดาบส ตามอุปถากพระพุทธเจ้า จนพระสงฆ์สาวกองค์สุดท้าย มรณภาพ ท่านถึงได้หยุด การอุปถาก พระสงฆ์สาวก การทำทาน ดูซิว่า พระ 80,000 องค์ คน500ดาบส500นี่ จะต้องบิณฑบาตยังไงจะต้องไปเอาข้าวสาลีมาหุงยังไง เลี้ยงพระ 80,000 องค์ ถ้าเป็นสมัยนี้น่าจะตีกันตาย มากกว่า สมัยนั้นเขาทำตามหน้าที่ของแต่ละคน ใครถนัด ส่วนพระพากุละในนามหัวหน้า ท่านก็ดูแลการเจ็บไข้ได้ป่วยของผู้เจ้าหรือพระสงฆ์สาวกทั้งหลาย ท่านก็ไปหาหยุกหายามาหรือบริวาร บางคนก็เอามาใช้ไปเอายาจากที่ต่างๆมา ผสมยารักษาโรค ฉะนั้นถึงว่าการบวช มันมีธรรมเนียมมีประเพณีปฏิบัติมาทั้งหมด ในการเจ็บไข้ได้ป่วยก็เหมือนกันมีธรรมเนียมมีประเพณีปฏิบัติหมด แต่ พระสมัยใหม่นี่เป็นพระธุรกิจ ลืม ส่วนที่เป็นธรรมเป็นวินัยในครั้งก่อนทั้งหมด ก็เลยลืมหมด การดูแลการอุปถัมภ์การ เจ็บไข้ได้ป่วย การหาหยุกหายาการทำอะไรต่ออะไรต่างๆพวกนี้ มันต้องหมอเป็นคนวินิจฉัยไม่ใช่เราเป็นคนวินิจฉัยเอง พวกญาติโยมชอบ เป็นคนวินิจฉัยหรือพระเณรชอบเป็นคนวินิจฉัย ทั้งๆที่ตัวเองไม่มีความรู้เรื่องหมดเรื่องหมอ อันนี้มันน่าคิด คนสมัยนี้
กำหนดการกิจกรรมของวัดเวฬุวันในเดือนเมษายน 2568 วันที่ 13 เมษายน 2568 ร่วมทำบุญวันสงกรานต์ วันที่ 19 เมษายน 2568 พิธีเททองหล่อ รูปเหมือนหลวงปู่เสากันตสีโล1องค์ รูปเหมือนหลวงปู่มั่นภูริทัตโต1องค์ รูปเหมือนหลวงปู่สาครธรรมวุโธ3องค์ ณ วัดเวฬุวัน ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี ร่วมถวายปัจจัยสนับสนุนโครงการต่างๆของหลวงปู่สาครธรรมวุโธ ได้ที่ บัญชีวัดเวฬุวันธนาคารกรุงไทยสาขาทองผาภูมิ เลขที่บัญชี 718 0 31707 1